สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้มาเจอกับน้องเฟิร์นนะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้จัดรถอีโคคาร์5ประตูมาฝากกันนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport ปี 2022 คันนี้เลยแม่จ๋ามาพร้อมกับเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ น้องจะเป็นในส่วนของสีดำนะคะ มาด้วยโฉมหน้านะคะ สวยๆ เท่ๆนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ แต่งชุดแต่งสเกิร์ตมารอบคันเลยสำหรับรุ่นสปอร์ตนี้นะคะ ได้สีดำด้วยนะคะ สียอดฮิตนะคะ นานๆจะมีเข้ามาเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นนะคะ มาดูรอบรถและภายในรถกันเลยจ้านะคะ สำหรับโฉมหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับดวงไฟนะคะ ใสๆกลมโตนะคะ ไม่มีคราบเหลือง ไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งได้นะคะ กระจังหน้านะคะ สีดำนะคะ พาดด้วยโครเมียมนะคะ มีความสวยดูดีนะคะ ลงตัวทันสมัย โฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะคะ สีดำนะคะ ดุดัน น่ารักในคันเดียวนะคะ นี่ สภาพสวยรอบคันนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ 100% นะคะ ใครสนใจสีดำคันนี้นะคะ จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะแม่นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ยางแม็กซิสใหม่อย่างดีเลยนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง4ล้อเลยนะคะแม่นะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพข้างรถกันเลยนะคะ กระจกรุ่นนี้นะคะ ติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เบ้ามือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มีตกแต่งโครเมียมตรงนี้มาด้วยเนาะ คิ้วกันสาดนะคะ คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูแผงประตูกันหน่อยนะคะสำหรับแผงประตูนะคะ มาพร้อมกับ เดิมๆโรงงานนะคะ หัวนน็อตแม็กอาร์คไม่มีขยับนะคะ ลำโพงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ใส่แก้วนงแก้วน้ำได้นะคะพี่จ๋า สวยเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดจองเข้ามาได้เลยนะคะพี่นะคะจัดจองเข้ามาได้เลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะแผ่นเพจนะคะ เดิมโรงงานเลย นี่ เม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คเรียงสวยมากนะคะพี่จ๋าไม่มีตำหนิเลยนะคะรับประกันโครงสร้างหลักนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะเลขไม่แท้ 100% นะคะพี่จ๋าใครสนใจจัดจองได้เลยนะคะผม นะคะ ก่อนจะไปดูภายในนะคะน้องเฟิร์นให้ดูในส่วนของสภาพนะคะของรถกันก่อนเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับแผงประตูด้านหลังนะคะก็มาพร้อมกับที่ล็อกเด็กให้นะคะพี่จ๋า ใส่แก้วนงแก้วน้ำนะคะลำโพงนะคะหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ นี่ ต่างๆนะคะเนียนกริบสวยเดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ นานสูงสุด2 ปีหรือว่า 10,000 โลเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากได้สีดำคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยแม่จ๋า คุ้มมากนะคะ ยางเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะพี่จ๋าทั้ง4ล้อเลย สำหรับด้านหลังนะคะ รุ่นนี้อย่างที่น้องเฟิร์นบอกมันจะเป็นทรงสปอร์ตเนาะเป็นตัว 1.2 สปอร์ตจะเป็นดีไซน์นะคะสเกิร์ตรอบคันนะคะสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่กล้องมองหลังก็มีมาครบนะคะไม่ต้องไปทำเพิ่มนะคะโลโก้โครเมียมนะคะ เปิดดูด้านหลังหน่อยนะคะ นี่ ฝากระโปรงหลังนี่นะหัวน็อตไม่มีขยับนะคะเม็ดอาร์คเรียงสวยทุกจุดนะคะ เดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะจ๊ะ โครงสร้างเดิมนะจ๊ะตัวชงตัวโชนะคะ นี่รับประกันความเดิมเลยแม่จ๋า สวยเดิมโรงงานนะคะ โครงสร้างหลักไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะตัวยางสีชัดเจนนะคะ ฐานรองนะคะถาดรองสวยเดิมนะคะใหม่เอี่ยมนะคะพี่ จากโรงงานนะคะข้างล่างก็จะมีในส่วนของแผ่นไม้ด้านอัดนะคะนี่ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของที่ปั๊มลมให้นะคะตัวยงตัวซีนต่างๆสวยเดิมโรงงานเลยนะคะใหม่เอี่ยม ใหม่เอี่ยมเลยแม่จ๋านะคะ มั่นท้ายเดิมนะคะมีสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะคะ ไฟหลังใสๆไม่มีคราบเหลืองนะจ๊ะ ใครสนใจจัดจองเข้ามาได้นะคะพี่จ๋า นี่สำหรับเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสภาพเบาะก็สวยมาก อ่ะ แวะดูเม็ดอาร์คก่อน เม็ดอาร์คคือสวยเดิมมากค่ะแม่จ๋านี่ รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะเลขแม่แท้ 100% นะคะใครสนใจ จะจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ สวยเรื่องจึ้งมากนะคะแม่ สวยเรื่องจึ้งมากนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บเส้นด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ บอกเลยว่ามีความทรงสปอร์ต ทันสมัยใหม่ดีไซน์เรียบหรูนะคะ นั่งสบายมากนะคะพี่นะ อัดกันได้ 3-4 คนเลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้นะคะ กว้างขวางอยู่นะคะ สวยเดิมโรงงานเพดานไม่มียันไม่มีเจิมนะคะ ใครสนใจใครอยากได้รีบจัดเลยนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของออปชั่นฝั่งคนขับบ้างนะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ มาพร้อมกับแผงประตูนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะพี่จ๋า ปุ่มต่างๆใช้งานได้จริงไม่มีตำหนิไม่มี เสียหายนะคะ ใส่แก้วน้ำนะคะ ต่างๆ สภาพโครงสร้าง 98% เลยแม่นะคะ สภาพเดิมมากสวยกริบเลย สภาพเดิมมากสวยกริบเลยแม่จ๋าใครสนใจนะคะจัดจองได้เลยนะคะ สนใจจัดจองได้เลยบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ สีนี้ พูดว่าสีนี้ดีกว่านะคะ นานๆจะมีเข้ามาเลยนะคะพี่จ๋า นี่ เม็ดอาร์คคือเลิศสเมนเตนนะคะ ยืนหนึ่งเรื่องความเดิมนะคะพี่นะ หัวใจหลักรถมือสองนะคะ อยากให้ดูนะคะ รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายแน่นอนแม่นะคะ รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเบาะหน้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะพี่ เบาะหลังเป็นเบาะหนังเบาะหน้าจะหนังไม่ได้นะคะ จะไม่ใช่หนังไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเป็นหนังเหมือนกันนะคะ <coughs> เดินตะเข็บนะคะ สีน้ำเงินนะคะแม่นะ สวยกริบเลย นะ ชึบมาดูนะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ รับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงเรื่องโหมดต่างๆนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะคะ มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 โลนะคะ รับประกันเลขไมล์แท้เลยแม่จ๋านะคะ รับประกันเลขไมล์แท้เลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อ YouTube ได้นะคะ เชื่อมต่อ USB Bluetooth นะคะ Air Auto นะคะ เกียร์ขั้นบันไดนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ แม่นะคอนโซล สีดำนะคะ เพดานไม่มียันไม่มีเจิมนะคะ นี่ มีกระจกให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะพี่จ๋า สวยเดิมมากนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยแม่นะ ครบจบในคันเดียวนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ รีบติดต่อน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport ปี 2022 นะคะ เลขไมล์ 78,000 โลนะคะ ราคา 119,000 บาทเท่านั้นเอง ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ยอดจัดเรือเรือล้นๆนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะพี่นะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครที่สนใจคันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0834302688 ได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยจ้า บ๊ายบายค่ะ